หมู่บ้านอ่ะฝากความหวัง ไว้กับฉันแล้วไงล่ะ เฮ้ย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 เอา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  เอาเกิดมาแล้วกูก็ตายเลย
มาแล้ว Santa พลัง auto click อะเราขอร้องหน่อย
เออเอาเอา เกมกระจอก เอาละเอาละวันนี้นะครับ เราจะมาเล่น Goblin Island ยังไงล่ะ มันไม่ใช่แค่เกม goblin ธรรมดาธรรมดา แต่มันคือเกม Goblin Island โอเคไปเลย
ลงกันแล้วอยู่ได้ได้
ไม่
ได้เลย
goblin
ได้เลย
ไม่ต้องการพวก
ได้เลยอ้าวตายแล้ว
อ่าบินอีกแล้ว
ไอ้ตรงแบบตรงแบบไปเลยตรงแบบไปเลย
goblin ไม่ต้องการพวกพ้องหรอก goblin แข็งแกร่ง
แกนะ ต้องการสินะเอ้ยเออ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  เออตีไม่โดนเออ
อ้า อ่าฮะทมไปไปแล้ว
ตาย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 เฮ้ยกระเด็นหรือ
สมกับเป็น goblin อี
ไอ้ Santa เราหมุนเป็นใบพัดเลย Santa เราหมุนเป็นใบพัดเลยถ้าเราถ้านายกด A ค้างได้หมุนเป็นใบพัดเลย
สมกับเป็น Goblin Island ยิงเลย Island ยิงเลยเราสัมผัสได้นี่เกมดี
ถูกต้อง แต่นี่แหละเกมดีอ่ะโดต้าโดต้าเนี่ยยังขาดคุณสมบัติของเกมดีไปนะ
ถูกต้องแล้ว
เกมนี้แหละ ที่จะสั่งสอนโดต้าให้เป็น masterpiece โอ้ย
บองบองบอง
ทำไมมันบล็อกอะ
แล้วว่าเกมนี้เปลี่ยนชื่อเป็นบอง
ทำไมบล็อกเดียว
Island ดีกว่านะเกมนี้
ตายเลย
น่าจะเหมาะกว่านะ รู้สึกเทคนิคเทคนิคเทคนิค
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรกันเทคนิคอะไรกัน
เทคนิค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 
เฮ้ย เทคนิคอะไรกันอะ
เราเป็น pro player กันดีไหมเป็น
เฮ้ย
pro player กันเนี่ย
เออเราไปเรากระเด็นเรากระเด็น เฮ้ยเฮ้ย Santa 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 อย่าโหด
อ๋อ ฉันน่ะจะฆ่าทุกคนที่นี่ให้ตายไง
เฮ้ยเทคนิคอะไรกันอะ เฮ้ยเฮ้ยเทคนิค Santa ขโมยขโมยเทคนิค
เฮ้ย
เฮ้ยเออ
ลอกเลียนแบบอ่ะ
เราเลยแบบเอ้ย ใบพัดสี่ ใบพัด ทำไม ทำไมทำไมมันไม่เปลี่ยน game mode พี่อะ Santa จะมี bug ปะ
มันเราว่าน่าจะมี game mode เดียวนะมากกว่า
น่าน่าน่าเราเราว่าน่าจะมีแหละ เอ้ยนายอยู่ไหนนายอยู่ไหนนายอยู่ไหน เออเออทำไม่ตาย
ฮ่า
เฮ้ย
หายหายหายเลยอ๋อ
ช้าเกินเนาะ ช้าเกินเนาะ
เราจะเป็น goblin ที่ยิ่งใหญ่ครับไม่ยอมแพ้นะ
เอ้ยตก map เราเราเราจะเราจะเราจะแพ้เพราะเราตก map เนี่ยแต่
โอ้อู้
น้ำมัน
หายกันนะ
อือ
จะฆ่าแก เออเออ เออ เออ เอาเราเพิ่งเห็นไอ้นี่มันคนคน หัวอยู่กับเท้าเหรอเนี่ย
กันไปกัน
Metaverse Event โอ้โห ชื่อเท่มาก
เมตาเวิร์สเหมือนจะเป็นอีเวนท์ที่กำลัง run อยู่ใน Roblox ตอนนี้นะ ทุกคนสามารถเล่นได้ หมายถึงว่ามันเป็นอ้าวอ้าวทำไมเราไม่ทำไมเราไม่ warp อ่า
Hello Goblin I need your help J R has told me that the same mysterious box was found in the memory house.
ได้เห็นแล้วไหม Santa เห็นแล้ว
อืม
ทำไมเราขยับได้อะ
Get สิบ ที เค คืออะไรวะ
อ่า เท็น ที เค ก็นี่ไงไอ้ค่าไอ้ในในในลองดูกด tab ดูดิ
อ๋อใช่เหรอ
เฮ้ยในเท่าเราเลยของในเท่าเราเลย Santa ดูดิ
เชี่ย
เฮ้ยมาเราเราน่าจะคุยได้เลยนะ
อ่าใช่พูดเลยอ่าเรา
อ่ะขอ
yeah โอเค base of luck
กด N K อ่ะแล้วก็
อ้าวทำไมมันทำไมมันว่าวเราไปอ่ะ
ว้าวยู อ่า
เอามามาว่าวแล้วว่าวแล้ว
เอาวับแล้ว
Memory House เฮ้ยเนื้อเรื่องเหรอ
เฮ้ยในเรื่องเหรอเฮ้ย
เกมนี้มีเนื้อเรื่องด้วยเหรอ
Santa แต่แต่เราเล่นกับนายไม่ได้อ่ะเอาแล้วมันเฮ้ยเดี๋ยวสตาร์เกมดีมากเลยแล้วหมุนหมุนกล้องไม่ได้ด้วย
บ้าน่ะมีอะไรมากกว่าที่คิดเหรอ
เฮ้ย
ไม่ใช่เกม goblin กระจอกกระจอก
แล้วเราหมุนกล้องไม่ได้ด้วย ใช่ Santa ไม่ใช่เลย
นี่มันเกม
อ่า
of the Year ฮิเดโอะโคจิมะเป็นคนสร้างเกมนี้เอง
เฮ้ยเดี๋ยวนะกราฟิกสวยมาก Santa
เฮ้ย
กราฟิกสวยมากอ่ะ
เชื่อแล้วว่ามันไม่ใช่เกมธรรมดาแล้วมัน
เฮ้ยกราฟิกสวยกว่าเกมผีของวิโก้อีกอะ
<laughs>
เฮ้ยอะไรเกมอะไร Santa ดูดินายดูหินดิ
ฮิเดโอะโคจิมะมาสร้างเกมนี้เองแล้วหลังนี่แหละ Death Stranding ไง
Final Final สามฮะ
อ๋ออ๋อ
เฮ้ย Santa เกมดีมากเลยเดี๋ยวนะอ่าเราตกหนัก
มัน
เดี๋ยวนะอย่าบอกว่าเขาให้ปลากลัวโห
เฮ้ยเฮ้ยมีมีการเฮ้ย
เดี๋ยวนะ
<laughs>
เฮ้ย
มันไม่ใช่แค่เกมกระบอกกระจอกกระจอกอย่างนั้นเหรอ
ไม่ใช่ Santa ไม่มีวันเดี๋ยวนะมันมันมันสุดยอดมากอะคือกราฟิกมันสวยมาก Santa สวยที่สุดเท่าที่เราเคยเห็นใน Roblox เลย
ไม่ใช่ Few Day แล้วหนังแล้วว่าอ่ะไม่ใช่ Few Day แล้วล่ะ
คิวเดย์คืออะไรอะ
ไอ้ที่เขาบอกว่าเขาสร้าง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 มากี่วันนะหรือว่าเขานี่เขาเขาเพิ่งเพิ่มมา
เออ แค่แค่หินก้อนเดียวยังใช้เวลาถึงหนึ่งเดือนในการสร้างนะ Santa
โอ้โอ้โอ้
มากลัวอย่างยากเลยเฮ้ยเราเราเก็บเราเก็บวิญญาณสีเขียวได้อันหนึ่งอะ
เฮ้ย สีเขียวด้านหนึ่ง
เอาใช่เอาเอาไอ้ไอ้สื่อถึงกันเหรอ
อ้าวอ๋อต้องพากูกลับเลยอ๋ออ๋ออ๋อตกตก
ปากลัวกลับไม่ได้อะปากลัวกลับยากมากเลยเห็นปะผ่านแล้ว แล้วเอ้ยเอ้ยจุดสีเขียวต่อ เฮ้ยเส้นทางสิ้นสุดเฮ้ย Santa มันมันมันเกมเกมนี้มันทำดีจริงเนี่ย
ดีดีมากดีมาก
เฮ้ยเดี๋ยวนะไม่ไม่ใช่เล่นๆแล้วว่ากราฟิกสวยมากเลย สู้สู้ The Mimic ได้แบบชนะขาดลอยเลย Santa ถ้าเขาถ้าจะ
อ่ะอ่ะ เฮ้ย ว้าว อ๋อตกตกตก
อ่าตกขั้นสุดท้ายอ่ะตกตกขั้นสุดท้ายใช่ไหม
เราต้องเก็บออฟเกียร์นะสามป่ะ
ไม่รู้มันมันต้องมันต้องเก็บ
ไอ้เขียวเขียวอ่ะโอ้
เราไม่รู้เราไม่ได้อ่านเรา โอ้ยเราเราเราผ่านเราเราตกรอบสุดท้ายตลอดเลย Santa เราเราได้สองอันแล้วเราได้สองอันแล้วเอาแต่ว่าเราเราตกรอบสุดท้ายตลอด
เราผ่านไอ้นี่ไปไม่ได้ไอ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 ้ออฟสองเนี่ยมันโดดยากมาก เฮ้ยมาแล้วผ่านแล้วเอ้ยกลายเป็นสีขาวขาวโพลน ขาวโพลน
เดี๋ยวนะเราเราไม่เคยเจอเกมกราฟิกงั้นเรางั้นเราไปก่อนเลยนะเราเราเราไม่ไหวละ
อ้าว ได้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 
โห
อ้าว
โหนี่เขาทำใน Roblox นี่นี่คือ Roblox จริงเหรอเนี่ย เฮ้ย อ่าลื่นด้วย
ไปไปทางไหนต่อโอ้ อ้าวตกตกตก
แบบแบบพวกโมเดลอะไรเงี้ยปั้นละเอียดมาก
เส้นทางการเป็น
โอ้
goblin
แบบเราจะถึง โอ้ โลกที่แสนสว่าง goblin อย่างนั้นเหรอ
ถูกต้องละ ถ้าเราไปได้แล้วก็ทุกคนต้อง เชื่อในตัวเราแน่นอน
เฮ้ยสวัสดีอ่า
เฮ้ย กราฟิกโคตรสวย
ใช่ไหม Santa ใช่ไหม เรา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 ตกใจอะแหละคือเขาทำกราฟิกสวยมากอะเรานึกว่าจะมีแค่หินใช่ไหมแต่เขาทำอย่างอื่นสวยมากอะ มันมันรู้มันรู้สึกว่ามันแบบกระทบจิตใจเรามากเลยเกมเนี่ยไม่รู้ทำไม
เพราะนายน่ะมันจะได้อยากเป็น goblin ที่แข็งแกร่งเนี่ยนะ เราได้เสียแล้ว
อ้าว เฮ้ยโอ้โหอย่างนี้ก็ได้เหรอ
เอ้า
อย่างนี้ก็ได้เออเราเราไม่ spoil นะ Santa ทำไมเราฟลุกมากเลยเราไม่ spoil ดีกว่า สุดยอดมากเลย โอ้
เฮ้ย เหมือนเกมผีแหละ
ใช่ไหม
แต่มาสินี่คือเกม goblin ไง นี่คือเส้นทางมันไม่ ง่ายหรอกนะกลายเป็น goblin ระดับหนึ่งอะ อ๋อ
เราเริ่มงงแล้วว่าทำไมในเรื่องมันงงอย่างเงี้ยแล้วทำไมเขาทำกราฟิกสวยจังสวยมากเลย ไม่เคยพบไม่เคยเห็นใน Roblox มาก่อน
What the fuck?
เดี๋ยวนะเอาแล้วหาทางไปต่อ ไม่ jump scare ปะเนี่ย
อ๋อแล้วปีนขึ้นไปตรงนี้เหรอ
Santa เราไม่กล้าดูอะเราไม่เรากลัวมัน jump scare
มีมีมี cutscene เหรอมีมีมี
เราตกใจมากเลย
cutscene เหรอ
ไม่ไม่ใช่ไม่มีแต่ว่าเราแค่คิดไปเอง ตอนนี้เรากลัวมากเลย มันมีอะไรมันมันมีหน้ายิ้มอยู่ใต้เตียงอะ
ต่างตอนนี้
Santa
ตอนนี้จิตต่างจิตโอ้ ต่างจิตในปรุงแต่งนะจิตจิตในกำลังปรุงแต่งอยู่
Santa Santa ในไม้ถึงก่อน
เราเราถึงแล้วเนี่ย
ถึงถึงด้านไหนถึงด้านไหน
ถึงด่านที่มีหน้าอยู่ใต้เตียง
แล้วอันนั้นเห็นแล้วเหรอ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
และและในและในและในแล้วแล้วไปไงต่อ
ก็มันจะมีเตียงตรงกำแพงไงนั่นนั่นนั่นต้องปีนขึ้นไปไอ้ไอ้เตียงนี่มันไม่มีอะไรเลย โอเคมาเข้าประตู
ฮะ ฮะ โอ้ย เราอยู่ที่ไหนเนี่ย
เอ้ยออฟอันที่ห้า
มันหลอนมากเลยถ้าเมื่อกี้หลอนมากเลยไอ้ใต้เตียงนั้นอะ
หลอนจริงหลอนจริง โอ้
ที่เก็บคือจุด checkpoint ปะ
มันต้องเก็บหกอันมั้ย ใช่ไหม
ไม่รู้อะ
โอ้
มันมันมีมันมันจะย่วงลงไปนิดนึงอะเวลาเรากระโดดอะ หรือว่าเราคิดไปเอง
ใช่เหรอ
อ้าวกลับกลายเป็นหินแล้ว
เฮ้ย ฮึบ ฮึบโอ้โหไอ้เริ่มใหม่หมดเลย
เฮ้ยกล่อง กล่องเซลดา
ตอนนี้เจอกล่องด้วยเหรอ
โอ้ my god จะกลายเป็น goblin แล้ว
เฮ้ย goblin อันดับหนึ่งอย่างนั้นเหรอ จะนานเป็นอันดับหนึ่งได้ไม่นานหรอกเพราะฉันจะกลับไปแย่งชิงเนี่ย เรายังไม่เจอกล่องเลยต่างเรายังไม่เจอกล่องเลย
แต่ในในแค่ผ่านไอ้ปลากลัวนั้นได้ไปได้ในก็ ในก็จบแล้ว
มือเราเก่งมากเลยมือเราแบบเส้นประสาททั้งหมดรวมอยู่ที่มือ เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว สวย
เป็นไง Santa
กล่อง เปิดเปิดกันเนี่ย อ่านได้รางวัล
ต้องจบแล้ว
ไม่ไม่ไม่มีอะไรต่อแล้ว จบแค่นี้เนี่ย